สบายดี สวัสดีค่ะ พี พี เอฟ ซี ทุกท่าน ทุกคนคะมื้อนี้เนาะ คือน่ะ ออนเห็นใน TikTok เนาะทุกคน เพิ่นบอกว่าแท็กซี่ มาแท็กซี่ผีเนาะ คุกคามสาวลาว เพิ่นเอาลงเนาะทุกคน แล้วเรื่องราวนะคือคล้ายๆว่า ว่าจั่งใดอะ เนาะแบบว่าแล้วก็เก็บค่าโดยสารแพงเกินเหตุเนาะทุกคน แล้วก็มีอีหยังมีหันมีนี่เนาะทุกคนบ่เว้าหลายยายห่างทุกคนไปไปเบิ่งคลิปนำกันเนาะแล้วเฮามาเว้ากันทีหลังเนาะทุกคนไปไปรับชมรับฟังพร้อมๆกันเลยจ้า
เรื่องนี้ครับมาเตือนภัยกันหน่อยโดยเฉพาะคนที่ต้องใช้บริการพี่ๆแท็กซี่คือต้องบอกก่อนนะครับคุณผู้ชมครับแท็กซี่ดีๆก็มีเหมือนกันแต่บางทีถ้าเราจะขึ้นแท็กซี่อย่าลืมดูทะเบียนไว้ก่อนด้วยคือถ้าทะเบียนเนี่ยเป็นป้ายขาวบอกเลยว่านี่คือแท็กซี่เถื่อน
ค่ะ
ถ้าของแท้นะเป็นสีเหลืองใช่ไหมฮะอ่ะแน่นอนครับกรณีนี้เกิดขึ้นนักท่องเที่ยวสาวชาวลาวครับมาหาพี่ที่เมืองไทย เรียกแท็กซี่หมอชิดปรากฏว่าไม่ใช่แค่แท็กซี่เถื่อนนะฮะ คุกคามทางเพศด้วยครับ
อุ๊ย
นักท่องเที่ยวสาวชาวลาวนะครับวัยสิบเก้าปีครับเดินทางมาหาพี่ชายที่บางกรวยนนทบุรีครับมาถึงก็มีการเรียกนะครับ รถแท็กซี่ ที่จะไปส่งนะครับปรากฏว่าพอจะขึ้นแท็กซี่ก็เอ๊ะละเพราะทำไมทะเบียนเป็นสีขาวไม่เท่านั้นครับเรียกเก็บค่าโดยสารแพงกว่าปกติถึงหลายเท่าและระหว่างทางครับคือเธอก็พอรู้ตัวแหละก็มีการพยายามที่จะส่งข้อความไปบอกพี่สาวพี่ชายนะฮะแล้วก็คือระวังตัวเองเนี่ยแหละครับปรากฏว่าคนขับยึดมือถือไป
ค่ะ อ้าว
นะฮะแล้วก็ระหว่างทางขับขี่เนี่ยแหละครับบอกว่าน้องพี่ขอจอดปัสสาวะสักครู่นะจ๊ะ จอดอยู่ร่วมสี่ครั้งครับและในขณะที่ชวนสาวคนนี้แวะปั๊มน้ำมันครับ บอกว่าแม่ออกให้ก่อนได้ไหมน้อง พี่ไม่มีเงิน
โอ้โฮ
อ่ะเจ้าสาวคนนี้ก็บอกว่าเอาหนูก็ไม่มีแหมน้องจะไม่มีได้ไงพี่รู้ว่าน้องมีออกให้พี่ก่อนก็แล้วกันสาวคนนี้ก็บอกว่าเอ๊ะมันแปลกๆนะคะ
ค่ะ
คือระหว่างทางเนี่ยขอจอดลงไปปัสสาวะนะครับแต่ปรากฏว่า พอจอดปั๊มเติมน้ำมันมันไม่เห็นเข้าห้องน้ำเลยนะครับอ่ะไปลองฟังเสียงผู้เสียหายกันซะหน่อยครับ
ขี่รถไปสักพักก็เยี่ยว ลงไปสักพักก็เยี่ยวค่ะ ก็ไม่นานนะคะ พอแวะปั๊มเขาก็ไม่ฉี่อะค่ะ เขาใส่น้ำมันก็เขาบอกว่าให้หนูออกก่อนสองร้อย พอออกจากปั๊มเขาก็ฉี่กลางถนนเลย ตรงนั้นมืดมากเลยไม่มีแสงไฟเลยมันแบบมืด กลัวไงอยากหยิบโทรศัพท์แต่ว่าเขาไปด้วยไง ถ้าหนูได้โทรศัพท์ตัวนั้นนะหนูก็จะโทรหาพี่ชายก่อน เพราะว่าหนูก็จะลงกลางทางไปเลย แบบว่ามีคนเยอะๆอะค่ะ ใช่ตอนนั้นหนูก็กลัวมากทำไมเขาถึงยึดโทรศัพท์เราด้วย เก้าร้อยห้าสิบบาทค่ะ พอหนูก็เลยตกใจ หนูก็เลยตกใจแล้วหนูก็เลยบอกว่าพี่หนูขอโทรศัพท์หน่อย จะโทรหาพี่ชายเพราะหนูไม่มีตังค์ก็บอกว่าน้องพี่อะรู้ว่าหนูน้องอะมีตังค์พี่จ่ายน้องจ่ายมาเหอะ
พอเกิดเรื่องครับไปถึงที่หมายปั๊บก็ชวนพี่ชายไปแจ้งความที่สภ.บางกรวยครับแหมอันนี้ต้องขอชื่นชมครับเจ้าหน้าที่ตำรวจทำหน้าที่เต็มที่ครับล่าสุดพบตัวแล้วครับว่าโชเฟอร์แท็กซี่เถื่อนนี้ชื่อว่านายธนาธรครับวัย ยี่สิบหก ปีนะครับตำรวจก็นำตัวมาสอบสวนพร้อมตรวจปัสสาวะปรากฏว่าฉี่เป็นสีอะไรครับ
สีม่วงสิคะ
ถูกต้องครับแหมเสพยาเสพติดไปด้วยอืมเบื้องต้นปฏิเสธครับธนาธรบอกว่าไม่ได้ยึดมือถือนะแค่หยิบมือถือมาดู location จะได้พาไปถูกที่และที่หยอกล้อก็ล้อเล่นเฉยๆแต่ยอมรับเบื้องต้นครับว่าเก็บค่าโดยสารเกินราคาจริงครับทางด้านกรมขนส่งทางบกนะครับก็แนะนำสังเกตป้ายทะเบียนครับเจอเหตุการณ์อะไรอยากร้องเรียนโทรมาเลยหนึ่งห้าแปดสี่ย้ำเบอร์นี้ไว้เลยครับหนึ่งห้าแปดสี่นะครับ
ค่ะ
โดยเฉพาะหลายๆคนที่ไปเรียกแท็กซี่เถื่อนนะครับแถวหมอชิดสายใต้ใหม่คือถ้าเจอแบบนี้วิธีการคือเขาจะเข้าหาผู้โดยสารคือจะดูแบบบริการดีผิดปกติพอรู้ตัวอีกทีก็คือขึ้นมานั่งบนรถแล้วนะครับเพราะฉะนั้นจดเบอร์ไว้ก่อนหนึ่งห้าแปดสี่เจอเถื่อนๆแบบนี้โทรแจ้งมาเลยครับ
ค่ะ กรมการขนส่งทางบก
ใช่
เป็นใดกันแน่จ้า พี พี เอฟ ซี ทุกๆท่านโอ้โหก่อนอื่นเนาะออนก็ต้องขอชื่นชมและก็ขอกราบขอบพระคุณเนาะตำรวจอ่าคนไทยเนาะเพิ่นเฮ็ดงานอย่างว่องไวนะเพิ่นได้รู้เลยว่าคนใดที่ขับแท็กซี่ไปส่งสาวลาวคนนี้เนาะแล้วสาวลาวเพิ่นก็อธิบายทุกอย่างว่าเออจอดปั๊มจะเข้าห้องน้ำห้องในขอเงินแหน่ประมาณนี้บอกว่าเออบ่ได้เอาเงินมาแล้วก็บอกว่าเออเฮาอะจั่งใดก็มีเงินอยู่แล้วอิหยังประมาณนี้โอ้โหแล้วสุดท้ายรู้บ่สุดท้ายตำรวจก็ได้เชิญตัวเนาะไปอ่าไปสน.แล้วอ้างว่าบ่ได้ยึดโทรศัพท์บ่ได้อิหยังบ่ได้เฮ็ดหยังแค่หยอกเล่นซื่อๆโอ้โหหยอกเล่นซื่อๆหยอกเป็นตาย้านแท้เนาะทุกคนว่าบ่หยอกแบบนั้นน่ะไผก็บ่กล้าอันนั้นดอกเนาะหยอกเล่นซื่อๆส่วนค่าเก็บค่าบริการก็ยอมรับว่าเก็บหลายเก็บแพงเกินเหตุโอ้โหแพงนะทุกคนเก้าร้อยห้าสิบอะขนาดนั่งจากนี้ไปปทุมธานีอะก็ยังแบบหกร้อยก็ยังบ่ถึงขนาดนั้นน่ะอ้อนก็บ่รู้ว่าเพิ่นเก็บไปจั่งใดเนาะแต่สิ่งสำคัญก็คืออ้อนอันนั้นอะไรทุกคนเนาะแท็กซี่อะก็จะมีดีและก็มีบ่ดีเนาะก็ปะปนกันไปหั้นนะก็ต้องยอมรับเนาะทุกคนบ่ในโลกสมัยนี้แต่แต่ละประเทศอะเพิ่นก็มีดีและก็มีบ่ดีเช่นกันเนาะแต่ถ้าคนบ่ดีถึงเราจะเป็นต่างด้าวหรือว่าเราจะเป็นแค่นักท่องเที่ยวเราก็สามารถแจ้งความได้คือเพิ่นว่าอื้อหือออนแบบขอชมเชยเนาะออนก็ถามว่าออนเคยแจ้งบ่ออนก็บ่เคยแจ้งเนาะมีแต่แบบว่าเคยแบบเคยไปแบบว่าจั่งใดอะเคยไปมีแต่ว่าไปแจ้งว่าเออใบอิหยังใบรายงานตัวหายเนาะใบรายงานตัวเก้าสิบวันหายไปแจ้งก็เออเสียหนึ่งร้อยเองอิหยังประมาณนี้เพิ่นก็ออกใบเสร็จใบหยังมาเนาะทุกคนแต่สิ่งสำคัญรู้บ่ทุกคน ออนน่ะก็เคยคือกันเคย เคยพ้อคือกันเนาะมันสิมีสองเรื่องเนาะเรื่องล่าสุดนี่หกเดือนที่แล้วอะออนมีคลิปนะทุกคน ออนมีคลิปอะ หกเดือนที่แล้วเดี๋ยวเราไปเบิ่งคลิปพร้อมๆกันแล้วก็มาว่ากันเลยจ้า
หมอชิตแล้ว มาพี่เฮ้ย ไปไปไป ไป ไปแล้วหมอชิต
ทางอะไรที่เดินไปผิดทางเลยค่ะ
ตู้ยาง
ไปไหน รถตู้
ไปนี่ทุกคนเขาบอกว่าบ่มีรถตู้ตั้งแต่โควิดพุ่นเขา อ่าทางอันนั้นเขามาบอกเนาะว่าบ่มีรถตู้ตั้งแต่โควิดเขาว่า นี่ไอ้ต้นโพนี่เด้
อันนี้คือเป็นคลิป ช่วงหกเดือนที่แล้วเนาะทุกคนที่ออนเข้ามาฮู้บ่ทุกคนเนาะ แท็กซี่อ่ะโอ้โหออนบอกเลยว่า บริการดีหลายแฮงเนาะทุกคนออนมาลงอยู่ที่หมอชิตนะทุกคนออนมาลงแล้วอื้อหือไปไหมไปไหมไปไหมไปหรือเปล่าไปกับพี่ไหมไปไหนไปไหนโอ้โห บริการแบบจะถือกระเป๋าจะหยังให้เลยอ่ะถ้าผู้ใดลงในรถในหมอชิตอ่ะจะฮู้ดีเลยว่า ก่อนเราจะลงรถโอ้โห คนแล่นตามเลยอ่ะ แล้วพอจอดรถแล้วก็มาถามเราเนาะว่าจะไปไหน จะไปไหนไปส่งเปล่าไปที่ไหนบอกได้นะโอ้โหคือสารพัดเพิ่นสิถามแบบอือหือแบบบริการดีโลดนะทุกคนออนบอกเลยว่าบริการดีแต่สิ่งที่อันนั้น เฮ็ดให้อันนั้นบ่ถูกใจเนาะ คือเพิ่นนำพวกออนเนาะพวกออนน่ะจะมีอ่าประมาณคนลาวนะสามคนแล้วก็พี่คนไทยอ่ะคนหนึ่งผู้ที่เป็นสี่คนเนาะทุกคน เพิ่นบอกว่าจะไปไหน ให้ไปส่งเปล่า พวกออนบอกว่าบ่มีรถมารับแล้วอิหยังเรียบร้อย แต่ว่าก็ถามจี้อยู่เนาะทุกคนถามอยู่หั่นละย่างถามอยู่หั่นคือเห็นในคลิปเลยทุกคน คนเสื้อสีส้มอะ ย่างถามอยู่หั่นจนเฮาข้ามถนนอิหยังไปเรียบร้อยแล้ว พวกเฮาบอกว่าบ่ไปนำดอกเฮาว่ามีรถมารับแล้ว อ่าแล้วพี่คนไทยบอกว่าไม่ไปหรอกเนี่ยจะไปขึ้นรถเนี่ยในเนี้ยไม่มีรถหรอกไม่มีรถ โควิดมันปิดแล้ว มันปิดตั้งแต่ช่วงโควิดแล้ว โอ้โห คือเนาะก่อนเฮาจะอันนั้นฮู้ว่ามีรถอ่ะ คือพวกออนน่ะจะถาม จะถามพี่โซเฟอร์รถทัวร์เนาะว่ามีรถตู้บ่นั่งอ่านั่งไปหั้นไปนี่พี่รถตู้ก็บอกว่ามีทางเนี่ยอ่าย่างออกมาทางต้นโพธิ์เด้ออิหยังประมาณนี้เนาะเพิ่นก็บอกนะเพราะว่าเพิ่นก็เป็นคนอีสานเนาะเพิ่นก็บอกดีและก็แนะนำดีอย่าไปขึ้นได้แท็กซี่อันนั้นคันว่าสินั่งรถตู้เพิ่นบอกว่าเนาะบ่ต้องไปนี่ดอกเพราะว่าจั่งใดมันก็มีอยู่แล้วอิหยังเพิ่นว่านี่มาย่างมาโลดมาทางนี้โลดแต่ฮู้บ่ทุกคนอ่าคือบอกเลยว่าโซเฟอร์รถทัวร์น่ะเพิ่นแนะนำดีเนาะเพิ่นแนะนำดีแบบเออแบบเป็นกันเองอิหยังประมาณนี้เนาะเพราะว่าออนนั่งรถมาหั้นเนาะแต่สิมาเตะตาต้องใจออนฮู้บ่เรื่องใดคือเนาะเฮาบ่ไปนำอะแถมยังมาด่าเฮ้ยอิหยังประมาณนี้แบบว่าเว้าคำบ่ม่วนนะเนาะทุกคนไอ้ห่านี่ไม่ไปก็อันนี้ทำเป็นลีลาทำเป็นแบบฉลาดอิหยังประมาณนี้อ้าวเฮาบอกว่าแบบพวกออนก็บ่อยากสนใจบ่อยากมีเรื่องนะทุกคนพวกออนก็ย่างไปเลยเนาะเพราะว่าบ่อยากมีเรื่องตอนนั้นมันก็มืดประมาณตีห้าแหละทุกคนออนก็เออตามมาแหละก็เลยอยากมาเล่าให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้ฟังนั่นแหละว่าอ่าได้พบได้พ้อคือพวกออนบ่เนาะพวกออนน่ะก็ได้พบพ้อแต่ก็ดีที่ว่ามีไหวพริบดีเนาะว่าเออบ่ขึ้นไปอิหยังประมาณนี้บ่ไปนำเขาถึงเขาสิฮู้ว่าอ่าเฮาฉลาดจั่งใดก็แล้วแต่เฮาบ่ไปก็คือบ่ไปเนาะแต่ที่อันนั้นก็คือมาด่าหมู่เฮานี่แหล้วเนาะว่าเออแบบทำเป็นทำคล้ายๆว่าเออทำเป็นฉลาดอิหยังประมาณนี้คือสำหรับออนนะสิทธิ์ของไผของมันแม่นบ่ทุกคนเฮาอยากขึ้นเฮาอยากขึ้นรถไสก็แล้วแต่เฮาอยากขึ้นวินหรือขึ้นอิหยังก็แล้วแต่แต่แต่ที่ออนอันนั้นคือเนาะคนอ่าคนแล้วก็มีเอื้อยเนาะคนแนะนำว่าอยู่อ่าหมอชิตอะออกมานั่งรถอยู่ข้างนอกเนาะบ่ควรไปนั่งข้างในหั้นนะบางคนก็อาจจะกดมิเตอร์บางคนก็อาจจะบ่กดมิเตอร์เนาะแล้วก็มีเรื่องราวสามปีที่แล้วเนาะออนมากรุงเทพหั้นนะมีเรื่องราวนั้นสามปีที่แล้วออนเข้ามากรุงเทพคือออนก็แบบที่แรกก็บ่เคยนะทุกคนเข้าใจบ่คำว่าบ่เคยลงรถมาไปไหมไปไหมเอากระเป๋าอิหยังเรียบร้อยของเฮาไปไหนเฮาก็บอกว่าเออสถานที่นั้นสถานที่นี้ไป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 กับพี่ขึ้นรถมาแล้วเนี่ยอ้าวออนงงฮู้บ่นะบ่กดมิเตอร์ทุกคนไปที่ไหนเฮาก็บอกเนี่ยค่าบริการเจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะฮะออนว่ะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบมันไม่แพงไปหรอกค่ะพี่หนูไปแค่นี้ปกติปกติพี่อ่าปกติคนอื่นเขานั่งสองร้อยหรือสามร้อยนะค่าบริการแท็กซี่อ่าของพี่อ่ะจะไม่จะไม่กดมิเตอร์นะของพี่อ่ะเป็นไลน์แมนอ่อนก็เลยอ้าวหนูไม่ไปอ่ะพี่แบบมันแพงเกินไม่เป็นไปก็ได้ไม่เป็นไรก็เบิกตังค์กับเจ้านายสิเวลาพี่ไปคือเหมือนคล้ายๆว่าอยากให้เฮาอยากให้อ้อนนะไว้ใจเพิ่นเนาะอยากให้อ้อนนะให้เพิ่นไปส่งค่ะนะเจ็ดร้อยเจ็ดสิบอ่ะทุกคนจากหมอชิตไปที่อะยังนะสายสามอ่ะไปจากหมอชิตไปสายสามพุทธมณฑลสายสามเนาะทุกคนตอนนั้นแต่ก่อนอ้อนเฮ็ดงานอยู่แถวนั้นเนาะ พุทธมณฑลสายสาม เจ็ดร้อยเจ็ดสิบนะน้อง ออนก็เลยบอกว่าบ่ไปแล้วเนาะ ไม่เป็นไรยืมตังค์กับเพื่อนเดี๋ยวให้เพื่อนเอาออกมาให้ก็ได้ ถ้าไม่มีถ้าตังค์ไม่พอ คือน้องหูบอตอนนั้นหูบอทุกคน ออนน่ะเหลือตังค์สองอ่าประมาณ ห้าร้อยบาทเนาะทุกคนออนก็บอกว่าเนี่ยพี่ตังค์เหลือแค่ไม่กี่ร้อยเองไป ไม่ไปหรอกแล้วก็ไม่อยากติดหนี้คนอื่นเขาด้วย เว้าประมาณนั้นนะเนาะเบาเฮิงนะออนก็เลยบอกว่า งั้นแบบพี่ไปส่งได้ไหมอย่างประมาณนี้พี่พี่ไปส่งไปส่งแบบ หนูขอลงได้ไหมอย่างประมาณนี้ออนก็บ่อยากไกล่เกลี่ยอิหยังหลายแบบว่ามันอยู่ในแท็กซี่เฮิงเลยนะเว้ากันเฮิงเลยประมาณห้าหรือหกนาทีนั่นแหละทุกคน ห้าหรือหกนาทีออนก็แบบเออออนก็บอกว่า ประมาณแบบว่า งั้นหนูให้พี่ห้าสิบบาทอะ เดี๋ยว หนูจะไปขึ้นแท็กซี่งั้นพี่ขอไลน์ก่อนห้วยออนตอนนั้นเนาะออนก็บ่อีหยังมากมายแล้วเนาะทุกคนอ่ะโอเคค่ะให้ไลน์ไปอีหยังก็เว้าม่วนๆไว้ก่อนนะเพราะว่าออนก็บ่ฮู้ว่าแบบมันสิเป็นจั่งใดออนก็เออให้ไลน์อีหยังคุยกันอีหยังประมาณนี้เพิ่นก็พอดีเพิ่นก็ไปส่งอยู่แท็กซี่ที่กดมิเตอร์เนาะเพิ่นก็พายกระเป๋าเจียกระเป๋าให้ออนเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงข้าวนะเดี๋ยวนัดกันอย่างประมาณนี้เดี๋ยวเดี๋ยวนัดกันเงินห้าสิบบาทเดี๋ยวพี่ไปเลี้ยงข้าวไว้โอกาสหน้านะเขาก็ค่ะค่ะขอบคุณค่ะโอ้วันทุกคนขึ้นรถแล้วออนบอกไปเลย <laughs> คือเนาะ ถามมาขอไลน์ออนออนให้เนาะในปัจจุบันเนี่ยแต่ถ้าออนได้ขึ้นรถอีหยังแล้วอะออนจะบอกไปเลย แบบอ่ะบ่ได้บอกตอนอันนั้นทางเนาะทุกคนบอกตอนฮอดที่ทำงานเพราะบ่ฮู้ว่าเป็นอันนั้นเป็นชายเขาบ่หรือจั่งใดแต่ฮู้บ่ที่ออนนั่งไปนะ ออนหมดแค่สองร้อยห้าสิบบาทค่ะ สองร้อยห้าสิบบาทกับเจ็ดร้อยเจ็ดสิบ อื้อหือออนคิดว่าบ่น่าเชื่อเลยออนมาสิได้ขนาดนี้แต่ว่าก็ว่าแต่ก็ถือว่าโชคดีเนาะแต่ก็ ที่สำคัญก็คือแบบถือว่าโชคดีและก็ไหวพริบดีหั้นนะแต่ก็อาจจะมีหลายคนที่โดนเนาะที่แบบที่โดนที่อิหยังประมาณนี้เนาะออนก็บอกคือไว้เลยทุกคนแต่ก็นักข่าวเพิ่นก็บอกไว้ละถ้าพบพ้อก็ให้กดเบอร์นั้นเบอร์นี้เด้อเนาะทุกคนเดี๋ยวออนจะขึ้นหน้าจอให้เนาะออนออนลืมเดี๋ยวออนจะขึ้นหน้าจอให้ให้กดเบอร์นั้นเบอร์นี้เด้ออ่าบ่ว่าจะ เห็นแท็กซี่อยู่สายใต้ใหม่หรือหมอชิตเนาะเพิ่นก็บอกทุกสิ่งทุกอย่างเลย โอเคเนาะจ้ะคลิปนี้ออนก็ต้องขอตัวลาไปเพียงเท่านี้เด้อจ้ะขอขอบคุณพี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านที่รับชมรับฟังและเป็นกำลังใจให้ออนเสมอมาเด้อจ้ะพบกันใหม่ อี พี หน้าค่ะสวัสดีค่ะ